สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับ คนไทยกำลังมีความสุขกับ บรรยากาศหรือว่าสภาพอากาศที่ กำลังเย็นสบายนะครับหลายพื้นที่นั้นอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณตั้งแต่10กว่าองศานะครับไปจนถึงประมาณ 17-18 องศาซึ่งเป็นอุณหภูมิที่ กำลังเย็นสบายมีลมอ่อนๆนะครับ ดังนั้นทุกคนก็จะมีความสุขกับสภาพอากาศแบบนี้แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าตอนนี้หลายประเทศ ก็พบกับสภาพอากาศที่หนาวเหน็บจนทำให้มีคนเสียชีวิตไปแล้วหลายราย สถานีโทรทัศน์ NHK ของญี่ปุ่นนะครับได้รายงานยอดรวมผู้เสียชีวิตจากพายุหิมะและหิมะตกหนักในญี่ปุ่นล่าสุดเนี่ยนะครับรวมอยู่ที่ 38 คนนับตั้งแต่เกิดพายุหิมะและหิมะตกกระหน่ำมาตั้งแต่ วันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมา หลังจากมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นล่าสุดเนี่ยเมื่อวันจันทร์นะครับเพิ่มมาอีก 8 คนหิมะตกหนักระลอกล่าสุดในพื้นที่หลายจังหวัดทางภาคเหนือของจังหวัดนิงาตะโทยามะอิชิคาวะ ฟูกุอิและอิฟูและก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมกว่า 270 คน ยานพาหนะหลายร้อยคันต้องตกค้างอยู่บนทางด่วนโฮคุริกุในจังหวัดฟูกุอิในทางภาคกลางของญี่ปุ่นนะครับ หลังจากเกิดอุบัติเหตุบนทางด่วนเนื่องจากว่าหิมะที่ตกอย่างหนักและก็ส่งผลกระทบต่อการเดินทาง เส้นทางนั้นก็กลายเป็นอัมพาต มีการยกเลิกเที่ยวบินในประเทศหลายพื้นที่ของญี่ปุ่น หิมะตกหนักรบกวนให้การใช้บริการของรถไฟหัวกระสุน ก็ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการได้อย่างเต็มที่เนี่ยนะครับ ถนนอีกหลายสายต้องปิดถนนและก็การจราจร เนี่ยนะครับก็หลายเส้นทางกลายเป็นอัมพาตเพราะว่าหิมะนั้นปกคลุม ขณะที่สำนักอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นแจ้งเตือนประชาชนเนี่ยนะครับให้อยู่แต่ในบ้านยังไม่ควรออกนอกบ้านในขณะนี้เพราะว่าหิมะจะยังคงตกหนักต่อเนื่องจนถึงสุดสัปดาห์นี้ นั่นก็คือเท่ากับว่าญี่ปุ่นนั้นหิมะตกมาเนี่ยนะครับต่อเนื่องมา1เดือนเต็มๆทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า38รายแล้วก็บาดเจ็บเนี่ยนะครับ270รายด้วยกันนั่นคือฝากฝั่งของซีกตะวันออกนะครับ ไปดูในส่วนของตะวันตกกันบ้างในตะวันตกนั้นเนี่ยครับที่เราได้ยินข่าวหนักหนาสาหัสตอนนี้ก็คือทางภาคกลางของสเปนครับต้องเผชิญกับอากาศหนาวจัดหลังพายุฟิโลมิน่าทำให้เกิดหิมะตกหนักเนี่ยครับ เมื่อ วานนี้วันอังคารที่ 12 มกราคม 2564 ที่เมืองโมลินาเดอารากอนและก็เมืองเตรูเอลนะครับซึ่งอยู่ในภูมิภาค ทางตะวันตกนะครับขออภัยทางตะวันออกของกรุงมาดริดเขาบอกว่าอุณหภูมินั้นติดลบไปถึง 25 องศาเซลเซียสทำสถิติเย็นสุดในรอบ 20 ปีกันเลยทีเดียว ส่วนอุณหภูมิในกรุงมาดริดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าลบ 16 องศาเซลเซียส โรงพยาบาลในเมืองหลวงแห่งนี้เนี่ยนะครับก็ต้องรับสภาพกับเรื่องของยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นก็ยังต้องรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการที่เผชิญกับพายุหิมะเนี่ยนะครับก็บอกว่า ตอนนี้เนี่ยกว่า 1,200 รายแล้วนะครับ แน่นอนครับสภาพอากาศใน สเปนตอนนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะเส้นทางรถไฟความเร็วสูงระหว่างกรุงมาดริดกับบาร์เซโลนาถูกระงับไปช่วงเวลาหนึ่ง ส่วนเที่ยวบินที่สนามบินมาดริดบาราคาสถูกยกเลิกนะครับ แล้วก็ตอนนี้สภาพอากาศก็บอกว่ากำลังหนาวอย่างสุดขั้วที่สเปนนั้นล่าสุดมีผู้ได้ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยอย่างน้อย 7 รายด้วยกันนะครับ นี่ฮะนี่ก็เป็นสภาพอากาศที่เรียกว่าหลายพื้นที่นั้นต้องบอกว่าเข้าขั้นวิกฤตเข้าขั้นเลวร้ายนะครับเพราะว่า อุณหภูมิติดลบอย่างหนักเลยทีเดียวแล้วก็ทำให้ผู้ที่เผชิญเหตุนั้นเสียชีวิตส่วนในประเทศไทยเรากำลังมีความสุขกับอากาศที่ เย็นสบายนะครับไม่ถึงกับหนาวจัดแบบในต่างประเทศแบบหลายๆประเทศครับ